ศรีอยุธยาใช่ไหมคะ
ครับเป็นพื้นที่อำเภอมหาราชนะครับ
ค่ะ
เจ้าของบ้านหลังนี้เขาบอกว่าถูกขโมยขึ้นมาแล้วหลายครั้ง
อืม
นับได้เนี่ยก็ประมาณ9ครั้งแล้วทำไมถึงยังขึ้นซ้ำอยู่อย่างนี้แล้วก็ต้องเป็นบ้านเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
อดทนไม่ไหวนะครับต้องมาติดป้ายหน้าบ้านขอให้ตำรวจเข้ามาจับคนร้ายทีนะครับโดยป้ายข้อความบ้านนี้โดนงัดครั้งนี้เป็นครั้งที่9แล้วครับยังจับตัวไม่ได้เลยคุณตำรวจช่วยด้วยครับไม่เหลืออะไรให้งัดแล้วถูกนำไปติดที่หน้าบ้านเลขที่ 3/1 หมู่ 3 ตำบลพิษเพียรอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นบ้านของนางนภาพรขำดีพยาบาลโรงพยาบาลอ่างทองจังหวัดอ่างทองที่อัดอั้นตันใจนะครับหลังถูกคนร้ายงัดบ้านเข้าไปขโมยทรัพย์สินถึง9ครั้งทั้งเงินทองพระเครื่องแม้แต่ตู้เซฟหนักถึง50กิโลกรัมยังยกหายไปเมื่อสั่งตู้เซฟใหม่มาหนัก100กิโลกรัมก็ยังมายกไปอีกครับ
ค่ะ นางนภาพรก็บอกนะคะว่าคนร้ายขึ้นบ้านมาขโมยทรัพย์สินมากถึง9ครั้งแล้วค่ะจึงได้ทำป้ายมาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจแล้วก็ข้อความในป้ายนั้นแจ้งให้ขโมยทราบนะคะว่าไม่เหลือทรัพย์สินที่มีค่าอีกแล้วค่ะทรัพย์สินมากมายที่สะสมไว้สมัยบรรพบุรุษก็ได้ถูกคนร้ายขึ้นบ้านขโมยเอาไปแล้วค่ะพระเครื่องเก่าแก่ราคานับแสนโฉนดที่ดินเงินทองและของมีค่าอีกหลายรายการนะคะทั้ง9ครั้งนี้ค่ะมูลค่าความเสียหายนับล้านบาทค่ะแล้วก็ได้แจ้งตำรวจสถานีตำรวจโรงช้างทุกครั้งนะคะที่ถูกขโมยขึ้นบ้านแต่ก็ยังไม่สามารถจับได้เลยสักครั้งค่ะจนครั้งสุดท้ายนี้ซึ่งเป็นครั้งที่9จึงได้ขึ้นป้ายให้ตำรวจได้ทำงานอย่างจริงจังไม่ใช่ให้เหตุเนี่ยเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะรวมถึงบอกให้ขโมยที่จะขึ้นรู้ไปเลยค่ะว่าทรัพย์สินเนี่ยไม่เหลือให้ขโมยต่อไปแล้วค่ะ
ก็ถือว่าเป็นขโมยที่มีความพยายามนะครับมีถึง 9ครั้งเพิ่มน้ำหนักของตู้เซฟก็ยังมาขโมยไปอีกเห็นว่าควรจะไปพยายามในเรื่องที่มันสุจริตจะดีกว่าขณะที่ทางด้านของเจ้าของบ้านเองก็น่าเห็นใจเพราะว่าก็9ครั้งแล้วนะฮะตำรวจก็ยัง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่เหลือทรัพย์สินแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ปิดท้าย